นี่แหละครับผมถึงบอกว่า กระบวนการสอนการเรียนรู้สอนเขาไม่ได้สอนให้เราเป็นเป็นผู้ประกอบการ โรงเรียนไม่เคยสอนให้เราเป็นผู้ประกอบการ โรงเรียนไม่เคยสอนให้เราทำมาหากิน ใช่ไหมครับแต่โรงเรียนสอนเราเพื่อออกมาเป็นประจำเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจ นี่ครับผลิตโรงงานผลิตมนุษย์ออกมาเป็นอยู่ในโรงงานคือไม่ได้สอนเรื่องเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการนั่นเองนี่เรามา มีมีมีอยู่หน้ากล้องแล้วเราสามารถมาเป็นผู้ประกอบการได้เลยมีธุรกิจส่วนตัวได้ นะฮะโดยใช้ตัวเรานะฮะตัวเราเป็นสินทรัพย์ที่แพงที่สุดนะอาจารย์เนาะจงเอาหน้ากล้องและทำตลาดเองเออเยี่ยมมากอาจารย์นี่แหละครับครับเราจะเป็นคนที่มี อิสระและอิสรภาพของเราจะเกิดขึ้นเลยนี่คือคำว่าอิสรภาพนี่สำคัญมากคำว่า freedom นะครับ freedom นี่สำคัญมากท่านถ้าจะจะเจอทางสว่างที่มีทั้งเป็นมีไลฟ์สไตล์นะฮะมีทั้ง freedom ของ financial freedom มีเรื่องของ time freedom แล้วสุขภาพท่านจะดีมากเลยเมื่อไหร่ท่านมี อิสรภาพทางการเงิน นะฮะตอนนี้เราตกอยู่เป็นทาส เราไม่เคยอยู่คำว่าเหนือ เราต้องอยู่คำว่าเหนือเหนือคือความเป็นอิสระทางการเงินนะและสิ่งที่ได้เลยคือมีความอิสระทางเวลาเราจะทำอะไรก็ได้ในยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ไม่จำเป็นต้องแปดโมงไปตอกบาตรละนะนี่คือเป็นพื้นที่โอกาสที่คุณเข้ามาใน ธุรกิจออนไลน์โดยใช้ มือถือ สัญญาณอินเทอร์เน็ต และตัวคุณสามอย่างจบแค่นี้เอง อ๋อใช่อาจารย์ไม่ต้องตอกบัตรเข้าไม่ต้องตอกบัตรออกนี่ฮะเนี่ยเป็นสิ่งที่เปิดพื้นที่ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราถือโอกาสใช้พื้นที่ตรงนี้ออกมาสร้างตัวตนนะฮะสำคัญมาก มันเป็นการตลาด Marketing Leverage นะ Leverage นะอาจารย์เป็น Marketing Leverage โดย เราเองคนเดียวเองไม่ต้องอะไรแล้วนะเออนะฮะบางทีนะบางบางทีเราไปเสพติดอะไรที่มาดูอะไรซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ มันกลายว่าอันนั้นเป็นเรื่องจริง นะบางที คำพูดคำโกหก โกหกโกหกบ่อยๆโกหกดูคล้ายเป็นเรื่องจริงสำคัญมากเลยสิ่งที่เราออกจากสื่อต่างๆที่เราเสพทุกวันนี้ เออเราดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องจริงนะรับรู้แล้วอย่าพึ่งรับเอาอ่าต้องตรองครับ จริงมันเรื่องของ Leverage Power คือพลังทวีคูณเนาะที่จะคุยในเรื่องหาเนื้อหาวันนี้เนาะ อืม ก็จะคุยนิดนึงเนาะ คือการมาทำธุรกิจออนไลน์อ่ะ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผมว่านะ ไม่จำเป็นต้องเอ่อออนไลน์หรือว่าข้างนอกเนี่ย มันก็ต้องมีลูกค้าแหละนะ มีคนขายก่อนมีคนซื้อไม่มีคนซื้อก็ไม่มีคนขายใช่ไหมครับเป็นเรื่องธรรมดาแต่คนเราไม่ชอบถูกขายนั่นเองนะจะทำยังไงให้คนไม่ให้ชอบชอบถูกขาย ก็ต้องออกมาสร้างตัวตนนี่แหละฮะขายแบบไม่ขายนั่นแหละ เดี๋ยวนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะคนมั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 นเบื่อแล้วไงเบื่อในการที่ต้องมายัดเยียดตื้องออะไรเงี้ยมัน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 เริ่มจะไม่ได้แล้วอ่ะ ในกรณีที่เราจะไปส่งต่อในการวิธีการทำงานวิธีการสร้างธุรกิจต่อไปมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ คนมันมันจะเป็นพฤติกรรมมาใหม่เนาะ ต่อไป การซื้อขายจะเกิดได้คืออยู่หน้ากล้อง เท่านั้น เออเพราะว่า มันเป็น อุปนิสัยใหม่ของโลกมนุษย์ที่ชอบแบบนี้ ที่ชอบแบบนี้ ที่ชอบแบบนี้ เอ่อที่จะมา ขายแบบรูปแบบเดิมๆไม่ได้ละ คนมันจะมันจะเปลี่ยนไป เออแล้วเราก็อาศัยเราก็ต้องมีอะไรมีประชากรของเรานะ เอฟ ซี เราต้องมีมากพอใช่ไหมครับเราต้องมี เอฟ ซี ที่มากพอ เอามากไว้ก่อน น้อยเอาน้อยกับมากไหนดีกว่าก็มากไว้ก่อนนะเราไปสนใจเลยทำมากไว้ก่อน ต่อไปจะอะไรก็ได้หมดแหละมันเป็นพลังทวีคูณฮะ มีคนอยู่พันคนกับมีคนอยู่แสนคนท่านจะเลือกอันไหนอ่ะ ผมก็ได้เลือกแสนคนที่ผมต้องการญาติเยอะๆพี่น้องเยอะๆนะเออเราจะไปทำบุญอะไรก็เออเดี๋ยว ไปจับทำบุญใหม่ว่าเนี่ยโอ้โหมันคนมีแสนคนมันก็สามารถรวบรวมเอ่ออะไรพลังบุญได้เยอะกว่านะได้เยอะกว่าคนหนึ่งพันคน เออ ขอให้ท่านมีจิตใจเมตตามีความรักกรุณาอย่างเงี้ย นะเรามาทำอย่างนี้ อืมเรามาทำเรื่องของการสร้างคุณค่าตัวเองเนาะเออนะ เออเดี๋ยวการซื้อขายเป็นเรื่องของแถมโอเคไหมเนาะบางคนอาจว่าขายตัวตนขายตัวเองให้ได้ไม่ใช่ขายสินค้าอ๋อใช่ฮะใช่ครับใช่ถูกต้องฮะอืม คือตัวตนเรายังไม่มีชัดเจนเนาะตัวตนเราต้องมีอ่า มันเป็นธุรกิจสายสัมพันธ์อ่ะผมผมผมย้ำนักย้ำหนาเลย ธุรกิจออนไลน์คือธุรกิจสายสัมพันธ์ มันไม่ได้สร้างแค่วันเดียว สายสัมพันธ์เอ่อ เอาดูญาติพี่น้องเรากันเนาะอ๋อหรือว่าเพื่อนฝูงอ่ะ คบกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ประถม แล้วไปทะเลาะกันตอน <laughs> ตอนมมหกก็มีนะแล้วเลิกคบเลยเนี่ยให้ท่านดูดิขนาดเพื่อนนี่คบกันมาเป็นสิบปีก็ยังเลิกกันเลยเห็นไหม มันสายสัมพันธ์มันมันมันไม่ได้สร้างแล้วเออมันต้องไปยาวๆท่าน มันใช้เวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็สร้างไปเรื่อยๆก็หา หาเพื่อนหาญาติเรื่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกันหาญาติเนี่ยหาเพื่อนหาญาติเออหาหาอะไรเงี้ยเพราะเราจะอยู่ด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจ เอ่อความทุกข์ยากอะไรมันจะแบ่งแบ่งแบ่งปันกันไปอะนะแบ่งปันความสุขแบ่งปันความทุกข์แบ่งปันอะไรใครมีอะไรมันจะช่วยกันเป็นสังคมใหม่รูปแบบใหม่เราขายตัวตนเรา ขายตัวตนให้เป็นที่เรียบร้อยก่อน นะเอาตัวตนเราให้เรียบร้อย อย่าไปคิดขายสินค้า อย่าไปคิดขายอะไรๆทั้งสิ้นเอาตัวตนของท่านเรียบร้อยก่อน เข้าใจไหมฮะ เอาตัวตนของท่านเรียบร้อยก่อน ตัวตนท่านเป็นอะไร เออ ก็เหมือนที่ผมพูดว่าอะไรอ่ะ เอ่อ อย่างท่านไหนที่เอ่อ อย่างผมเคยยกตัวอย่างของคุณคุณท็อปจิรยุทธ์เนาะทำไมคน คนที่ขายบิตคอยมีตั้งเยอะแยะเลย ทำไมคนถึงมาซื้อกับบิตคอยกับของคุณท็อป ของ Bitkub คนบิตคอยมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องมาซื้อกับ Bitkub เพราะเขาซื้อเพราะคุณจิรยุทธ์เพราะคุณท็อป ไม่ได้ซื้อเพราะบิตคอย เห็น get หรือยัง เนี่ยฮะ อยู่ที่ท่านมีความสามารถประมาณไหนจะให้คนเขาชอบท่านน่ะ ท่านนั้น นะเห็นไหม อันนี้คือตัวอย่าง นี่คือตัวอย่าง เออหรือท่านไปตลาดเนี่ย ท่านไปตลาดแม่ค้าขายขายเนื้อขายหมูอ่ะขายหมู ขายหมูไม่ไม่รู้มีกี่เขียงอ่ะมีสิบสิบเขียงอ่ะ แล้วทำไมถึงท่านถึงชอบซื้อเขียงนี้ ท่านเคยซื้อทุกทุกเขียงไหม มีอยู่ห้าเขียงว่าท่านก็ซื้อทั้งห้าเขียงเลย วันนี้ซื้อเขียงนี้วันที่สองซื้อเขียงนี้ ซื้อครบทั้งห้าเขียงอ่ะแล้ววันต่อไปให้กันวนท่านเคยมีพฤติกรรมซื้อแบบนี้ไหม เปล่า ท่านซื้อใครคนใดคนหนึ่งท่านก็จะซื้อคนเนี้ยตลอด ซื้อเพราะอะไรครับ เพราะแม่ค้าพ่อค้าคนนี้ เขาอัธยาศัยดีเขาทักทายดีเขามี friendly ดีเห็นไหม เราซื้อเพราะแม่ค้าไม่ได้ซื้อเพราะหมู